โอ้ โอ้ยเนาะ คือหน้าวีกไปนี่เนาะ โอ้เห็นในคลิปโอ้ตกใจเบิดคือออกคือออกลายแท้ว่ะหั่นนะ
ไปเบิดนะ
ก็
เอ่อ
มายังอันนี้นี่ใช่อันนี้อันนี้มันบุ้มเหมือนมันบ่
เอาอันนี้แล้วต่ำป้ายนี่
โอ้
แต่ว่าอันนี้มันก็บ่ได้มันบ่ได้แข็งเลยเขาจิตเลย
มันบ่ได้แข่งปานใดนี่เนาะ
อ๋อมันบ่ได้หนาอันนี้เนาะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่เนี่ย
แต่ว่าเขาแกล้งมาเขาทุบมัน
เพราะว่าเพิ่นเป็นเหล็กปองเนาะอยู่นี่เนาะ
เล็กฟองเล็กโบไปเนียมเบาๆซื้อ
ปอง
แต่ว่าอันนี้ทางช่างเพิ่นบ่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนหรือว่านั่นบ่เพิ่นบ่ได้บอก
ตัวนี้บ่คอได้ยึดตัวนี้
เอ
เพราะว่าเหล็กอันนี้มันบ่ได้มีมีตัวหักตัวหยังเนาะ
อ
แม่น มันที่ว่าจังได๋เฮากลับมาดีๆ
บัดตาเลี้ยวตายิงเลยบ่เสีย
เออ
ตาเลี้ยวอันมันจะเป็น
ให้ตัวเดียวทางหน้า
มันจะเป็นกระจังหน้าเด้แต่เพิ่นลื้อออกไปเบิดเลย
ตัวหักบ่ อ๋อแต่มันจะมีตัวส่งตัวนี้เนาะ
แม่นมีสายอยู่นี่เด้
โอ
เออสายพ่วงมานี่
้ งุ้ออกหมดเลยนี่เนาะ
สาย
ปลาหลุดออกหมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เด้
เออเราถอดออกมาก่อน
อันนี้มันก็โอ้
คืออ่าชุดโค้งตัวนี้แหละแตกบ่เลยมันเชื่อมตัวนี้แหละ
เปลี่ยนทางหน้านี่เนาะ
หนานี่ได้เนาะ
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อกับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองเนาะอ่าอยู่ที่เฮือนของเอื้อยเวียงเพิ่นแต่กะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวต้าเพิ่นก็กำลังอ่า ถ่ายบรรยากาศตอนที่ว่าทางช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือน อ่าของเอื้อยเวียงอยู่กำลังเฮ็ดอ่าอัดแป้นลมนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็เดี๋ยวทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาสิเข้าไปหาทางอ่าน้องนุ่งก่อนคือเห็นทางบ่เสียงเพิ่นเนาะอ่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละเพิ่นเอาหยังมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางอ่าไอเสียงหรือว่าบ่เสียงเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องทักทายสบายดีกับเพิ่นก่อนเนาะอ่าจังเข้าไป เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเข้าไปเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามากับอ่าที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้อ่าและก็อ่าบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันได้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ป๊าโตอ่ากำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าทางสร้างเพิ่นก็ได้ อ่าตอนนี้ก็พี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าไอ้หนุ่มหกล้อเฮา อ่าแต่ว่า ทางบ่เสียนเพิ่นมาฮอดก่อนมื้อนี้ก็ได้เอ้าเบิดสุขุสุคนสบายดี
เอา
อืม นั่งนั่งอันน่ะลอยอยู่เนาะ
บ่สบายดีปานใดแหละ
บ่สบายดี
ธรรมดาปีใหม่ว่าสิแนวดีๆเข้ามา
เออ
อ่าว่านี่ผ่านพาดเคาะไป
เมื่อวานนี้เลยบอกสดๆร้อนๆเลยวัน
น้องเนาะ สดฮ้อนเลย
เห็นเห็นในคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นในคลิปเพิ่นเอาลงเอ้าบ่เสียงไปสนหยังอันนี้วะ
เห็นอยู่ อืม คือสินักเติบเบิ่งนี่เนาะ
แต่ เดี๋ยวจังไปเบิ่งก็ได้
บ่
ทางหน้าไปเบิด
เออ
ดีแต่ว่าตาบ่แตก
เนาะคันตาแต่งก็แฮะเนาะ
เพราะเพราะว่าเห็นแต่ในคลิปเนาะก็สิว่านี่
อันเฉพาะอันข้างหน้ามันนี่ อันอันเฮาแบบใดเพิ่นเอาไปสอบบ่ว่าเรียนว่าได้ได
บ่มันมันซ่อมบ่ได้หรอกคือมันแตกหนักแล้ว
เราต้องเปลี่ยนใหม่เลยบ่
ถ้าว่าไปซ่อมมันก็เฮาเฮาย่านเวลาเฮาใช้ไปนึงเทื่อแบบใกล้ต่ำเชื่อมันก็หักจังซี่นะ
อ๋อมันมันมันบ่แน่
เออ
เอ้ามันบ่แน่นมัน
เนาะ
มันมันเป็นยางนั่นน่ะเนาะแม่นบ่
เชงก็ได้ซื้อ
อ๋อ
ช่างให้เพิ่นมาติดไม้เลย
เบิดเท่าใดนั่นน่ะ
เอาแล้วสั่งสั่งใหม่เลยบัดนี้
แม่นช่างติดไม้เลย
บ่
อ่ารวมเบิดเสร็จเบิดนั่นประมาณเกือบหกล้าน
ก็
ว้า
แต่ว่ายังให้ได้จ่ายอยู่
หนักเนาะ
ลาดเนาะ
รถใหญ่นี่เออ
ที่แรกคันรถใหญ่เนาะ
เกือบหกล้านนะ
หึ
เกือบหกล้านเพราะ
เกือบ
เกือบ
ว่า
หกล้าน
หกล้าน
กระจังหน้ามันก็เฮาซื้อจากศูนย์
เออ
มันจะเป็นสีดำเลยให้ไปเพิ่นลงสีใหม่อีกเฮาจ้างเพิ่นอีกต่างหาก
เออ
เออ
จริงๆนะ
แต่ว่ายังบ่ทันจ่ายบ่
ยังยัง
เออเฮาเฮา
อืม
บ่ทันได้แล้วอยู่
เฮาสร้างเพิ่นมาใส่ก่อนเนาะ
ยังบ่ทันแล้ว
อืมก็มัน ก็หนักอยู่คือฮู้กันแต่รถเนาะบ่มีว่าขึ้นมีแต่
อืม อันนี้คือขับไปแบบอันน่ะบ่คิดเลยเนาะแม่นบ่ แบบ
คือ
มันมันเป็นจังไดอันนั้นบ่อนบ่อนนั่นน่ะ
คือในคลิปนั่นแหละคือบ่เชียงเบิ่งในคลิปนั่นแหละแต่ว่าอันคลิปบ่เชียงบ่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันเป็นก็เฮาจักเฮาสิว่าจังไดมันมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุ
เอ อ มัน มันบ่คักปานใดเนาะอืม
ธรรมดา มันเกิดได้มื้อเว้นมื้อหนึงกับมื้อหนึงคือเฮามาซุมื้อเด้
อืมอืม
ขับไปก็บ่บุญมาเมื่อวานนี่เว้ากันดีๆ
อืม
อ่าดังเว้าเรื่องงานว่าเฮือนน้องๆนี่แหละ
<laughs> โอ
อ๋อเมื่อ้วานนี่ขึ้นมาก็มาบุญบ่
แม่นมาก็บ่บุญ
โอ
มาก็บ่บุญ้ลงไปพุ่นละเส้นไปทางเลขสิบ
โอ้โอ้
งัวนี่น้อยดอกประมาณงัวกำลังขี้ดื้อนะกันคือภาษา
โดย
ก็เห็น
บ้านเฮาเบิ่น
กำลังแบบว่าเห็นรถยังอยากแล่นใช่สิบ่
เห็นรถ
แม่น
กำลังแบบ
เออ
อยากฮู้อยากเห็น
อ่าอยากอยากออกกำลังว่างัวน่ะสำนั้นน่ะมัน
อืม
อยากอยากแล่นอยากแล่นแบบเล่นกระดิกกระล่องไปสินะงัวสำนั้นน่ะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เห็นทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่เพิ่นก็โอ้ยอ่ายังดีที่แบบว่าเออทั้งเบาเสียงเพิ่นอ่าบ่เป็นหยังเพิ่นก็เฮ็ดจังได๋ก็
แม่นคนน่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง อ่าแต่ว่าผู้ใดรถผู้ใด
รถบ่หนักอันนี้บ่ไปเบิ่งกันแน่เนาะเดี๋ยวนี้แล้วไปเบิ่งได้ก็สิไปพุ่นเลยเลยอ่าเป็น
ไปเบิ่งบ่จักเล็กน้อยบ่
แต่บ่ใช่ก็ยังบ่ได้เห็นได้น่ะ
จังไดก็ แม่นๆอ่าหากๆมื้อนี้น่ะมีเวียกกับทางน้องนุ่งแม่นบ่
แม่นบ่เสียงงั้นเอาแห่มาส่งเพิ่น
อ่า บ่โอ้เอา
เอาแห่กับทราย
ให้กับชายเนาะ อ่าอย่างละครึ่งแม่นบ่
เอาย่างเรารถเลย
อย่างละรถบ่โอ
เต็ม้คาราเบลเลยแบบ
มาแต่หึงแล้วแสมื้อนี้มาแต่หึงแล้ว
แต่ว่าบ่เสียงพาอันเจ้าของรถเพิ่นตามมาเด้
โอ้โดยโดยไปไปไปซะเนาะตอนนี้ก็กำลัง
คอยเด้อช่างเด้อ
คอย <laughs> โอ้กำลังเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
บอกเนาะบ้านเด้อ
เพื่อนเอ้ยเวียงเพิ่นอ่าอัดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ดิ อ่ะมาเบิ่งก่อนพี่น้องเห็นแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นเอาลงในคลิปเลยอ่ายังบ่ทันเห็นซ้ำอืมอ่าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้ <laughs> โอ้ยเนาะคือหน้าวีกไปนี่เนาะโอ้เห็นในคลิปโอ้ตกใจเบิดคือออกคือออกลายแท้ว่ะหั่นนะ
ไปเบิดนะ
ก็
เอ่อ
มายังอันนี้นี่ใช่อันนี้อันนี้มันบุ้มเหมียงมันบ่
เอาอันนี้แล้วต่ำลงไปเด้
โอ้
แต่ว่าอันนี้มันก็บ่ได้มันบ่ได้แข็งเลยเขาจิตเด้
มันบ่ได้แข่งปานใดนี่เนาะ
อ๋อมันบ่ได้หนาอันนี้เนาะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่จ้ะ
แต่ว่าเขาแกล้งมาเขาทุบมัน
เพราะว่าเพิ่นเป็นเล็กฟองเนาะอยู่นี่เนาะ
เล็กฟองเล็กโบเป็นเนียมเบาๆซื้อ
ฟอง
แต่ว่าอันนี้ทางช่างเพิ่นบ่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนหรือว่านั่นบ่เพิ่นบ่ได้บอก
ตัวนี้บ่คอได้ยึดตัวนี้
เอ
เพราะว่าเล็กอันนี้มันมันบ่ได้มีมีตัวฮักตัวอย่างเนาะ
อ
แม่นที่ว่าจังได๋เขาขับมาดีๆ
มาตาเลี้ยวตายิงเลยบ่เสีย
เออ
ตาเลี้ยวอันมันจะเป็น
เฮ้ยตัวเดียวทางหน้า
มันจะเป็นกระจังหน้าเด้ให้เพิ่นลื้อออกไปไปเลย
จะหักบ่ อ๋อแต่มันจะมีตัวส้มเขานี้เนาะ
แม่นมีสายอยู่นี่เด้
โอ
เออสายพ่วงมานี่
้ งุออกหมดเลยนี่เนาะ
สาย
ปลาหลุดออกหมดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เด้
เออไปถอดออกมาก่อน
อันนี้มันก็โอ้
ชุดอ่าชุดโค้งตัวนี้แหละแตกบ่เลยผมเชื่อมตัวนี้แหละ
เปลี่ยนทางหน้านี่เนาะ
หน้าได้เนาะ
อืม
อื
อ๋อคำว่าตัวนี้ไปน้ำนี่นี่สินักเนาะบ่เสีย
ม
ตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่น
คู่หนึ่งบ่
ตาหนึ่งกันบ่
ตาเดียว
ตาเดียวนี้
ตาเดียว
สองหมื่น
ตาเดียวสอง
เพราะว่าบ่เชียงถามบ่เตียงตัวนั้นแล้วเพิ่นว่า
กด อืม
โอ้ยหมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นนี่แหละแพงได้อันนี้นะเอาง่ายซะ
เป็นตาตา
ยังดีที่ว่าอันนี้บ่ไปเด้นี่ก็เนาะบ่แฮงป้าพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโอ้เติบหนึงเด้นี่เนาะ
เติมหนึ่งเติมหนึ่ง
เออ
นะ
ออกไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ว่า
ตัวนี้จะเต่ง
ตัวนี้นะมันแตก
เป็นอย่างเนาะตัวเนาะ
เออมันเป็นอย่างเนาะ
เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นว่าสิเก็บชิ้นอยู่
อันนี้สิเฮ็ดจังได๋ใช่ฮะ
เพิ่นสิจูดใหม่เด้
อันนี้เด้
แม่นเพิ่นสิเพิ่นมียางจูดใหม่
ผมว่าเราต้องต้อง
ฮอดเนาะเอายางให้เพิ่นใหม่เพิ่นว่ามื้ออื่นเดี๋ยวจังติดตั้งให้เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นไปเก็บรายละเอียดตอนนั้นอยู่
เก็บรายละเอียดบ่ว่าว่าแล้วก็แบบบ่คาดคิดเลยเนาะว่าแล้วก็แม่นอยู่ว่าเอออ่าอุบัติเหตุนี่ก็ได้อ่าลางเทื่อลางทีก็มันหักมีเนาะอ่าสักมื้อเนาะคือว่าหั้นแหละ
เฮาฮู้กันอยู่ได้พี่น้องคือว่าเฮาออกมาซุมื้อน่ะบ่แม่นแนวหนึงก็แนวหนึงให้เฮาเตรียมใจไว้โลด
อืมๆ อืม อันนี้อยู่ทางยางนี่เนาะ
ทางยาง
เป็นทางใหญ่เลยพี่น้องทางถนนใหญ่
อันน่ะทางงัวก็ตำก็เพิ่นอาจจะบ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้องเพิ่นเห็นบ่เชียงเห็นหยังอยู่แต่แต่ว่าบ่เชียงก็บ่ได้เอาถือผิดหาโทษทางเจ้าของงัวเพิ่นดอกพี่น้องว่าก็ให้มันเรียบง่ายแล้วง่ายไปเลย
อืม อืม บ่ได้ เอ่อบ่ได้เฮาก็บ่ได้เจตนาเนาะ
เอาหนึ่งมาบ่เชียงบ่ได้เจตนาแล้วก็บ่อยากอ่าคิดเห็นภาพมันสิเฮาก็ย้านเลย
เออ <laughs> บ่ได้ก็ปล่อยเนาะอ่าบ่ได้ก็เฮา อ่า บ่อยากอ่ามีเรื่องเนาะอ่ามีแต่ว่าเออตามนั้นซะ
โอ้ยแล้วเพราะว่าเขา
อืม อืม
นั่นมาก
มีแต่ว่า พยายามเก็บเงินซ่อมเอาเนาะ
ชอบเมา
<laughs> เออ
ติดนี่อีกแล้วบัด
เออ
เนาะไปเอาคือมาตามนั้น
โอ้ บ่ได้โอเคโอเคเอาจังใดก็คือกันอ่าระมัดระวังเด้อเนาะอ่าจังใดก็ได้ ค่อยไปค่อยมา ก็คือว่าเด้อเนาะมันก็จากที่เบิ่งรถก็คือบ่ได้ไวปานใดสิดอก
บ่สามสามสิบปลาย
อ่า มันออกมาจะจ้อเนาะอืม
โอ้แต่ว่ามันก็ นี่กันนะครับ
เออโดยโดย
มันอุบัติเหตุพี่น้อง
ปาโตพี่น้องเอ้ยเอาเอาจังใดก็ อ่ามีแต่ว่าอีกประมาณจักมื้อบ่เพิ่นเว้านะ
เพิ่นว่ามื้ออื่น
มื้อเฮาเอาไปใส่
มื้ออื่นก็มามาติดตั้งเนี่ยจังว่ากัน
เออเอาเอาเอาจังใดก็มีแต่ว่าทางคณะบ่เสียงเพิ่นก็สิอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหั้นแหละเนาะอ่าเป็นจังใดก็ได้
ได้อยู่พี่น้อง ถือว่า เป็นหนักที่สุดนี่คันของรถบ่เชียงเนี่ยในทีมงานนี่
โอ้
ถือว่าหนักสุด
เออ
บ่เคยมีแบบนี้
บึกเลยอันนี้เนาะ
มันโกนด้วยบ่
อืม
ไปเลย
มั่งไปทางหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
เลยแบบเอาหน้ามาต้อนรับเลยนะแบบ
อื มโดยโดยเอาโอเคซะเดี๋ยวไปหาทางน้องนุ่งก่อนเด้อ
ไปซะเนาะ ผมขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงกันพี่น้องเอ้ย
อ๋อโดยโดยโดย โดย
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะให้มีแต่แนวสิ่งดีๆ อ่าเข้ามาในชีวิตและครอบครัวเด้อพี่น้องเนาะ
โอ้
แนวบ่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปพี่น้องเอ้ยแนวดีเข้ามาในชีวิตพี่น้องเนาะ
โดย ระมัดระวังในการไปการมาเนาะ
โดย
อืมเอา
ผมขอบใจละลายพี่น้องเนาะ เอฟ ซี กัน
โดย
ละลายพี่น้องเนาะ
โอเคอ่าจ้ะโอเคโอเคเนาะไปซะเดี๋ยวไปหาทางน้องนุ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณอ่าทางผู้รักผู้ใหญ่ทางอ่าบ่าวเสียงเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่า
พี่น้องเนาะ
อ่าให้ทางอ่าบ่าวเสียงเพิ่นเป็นอันน่ะ สะพานบุญให้เอาเฮเอาทรายมาแต่ว่าคือมื้อนี้ก็โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็คือกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเบิดหลายเติบอยู่ได้เพิ่นว่า ก็เป็นกำลังใจให้กับเพิ่นคือกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเฮ็ดจังได๋ซั่น ปาโตอ่ารถลาเพิ่นก็วึกออกคักออกแน่ดิเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยปา โตอ่า หนักเติบหนึง อ่ะเดี๋ยวสิอันน่ะเข้าไปหา อ่าทาง อ่าน้องนุ่งเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องอ่าเบิ่งเด้อเนาะอ่าเป็นจังได อ่าโต อ่านี่เด้พี่น้องเอ้ย อ่าโต ฮัน ทางบ่ตาเพิ่นถามไทยอยู่เนาะอ่าถามไทยน้องนุ่งอยู่อ่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้ามามาเบิ่งทางเฮือนของ อ่าเอ้ยเวียงก่อนก็ได้ซะเนาะอืม อ่ากำลังเลยพี่น้องกำลังกำลัง อืม กำลังโตเนาะหาสร้างเพิ่นกำลัง อ่าอัดแป้นลมใส่พี่น้องเอ้ยป้าเด้อ ถือว่างามหลายเนาะเฮ้ยเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่ทางไหนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ อ่าเข้าไปทักทายสบายดีกับอันน่ะไอ้เวียงก่อนเนาะอ่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่ อืม โดยพี่น้อง อืม อ่าตัว นั่นแหละพี่น้อง อืมตัว กำลังเนาะ คุณ กำลังเฮ็ดอยู่นี่เนาะ <laughs> เอาสบายดีเด้ออืมโดยโดย
โอ้ยสบายดี
อ๋อ
อ่าตัว กำลังเฮ็ดหยังก็เอ้ย
เอากำลัง
สิสิเฮ็ดเด้สิมาเลี้ยงกันน่ะ
พวกน้อง
สร้างบ่
<laughs>
สร้างหรือว่าทางทีมงานนี่บ่
ทวิต บ่คำเข้าใจได้นั่นอยู่ทวิต
บ่
<laughs>
ยายสิมาเกี่ยมขาย
เกี่ยมขาย
เกี่ยมขาย
ขายให้พวกน้องเลย
เอาไหนๆ
<laughs>
บ่คือบ่แม่นนี่ผมกินนี่แม่นหยังผมกินนี่ จามบ่
จามหัวใจเพิ่นน่ะ
จ้ามโดยสิไปขายงานบุญเนาะเอ้ยบ่หยอกเด้อ
เออ
งานบุญบ่
โดย
เอออันนี้อันนี้แบบใดนี่จะ
ลูก
อันนี้
ก้อนนี่
ลูกใหญ่นี่ไม้จักพันบาท
ยังบ่ได้เบิ่งบินเนาะเบิ่งบินก่อน
ต้องเบิ่งบินก่อนแม่นบ่
โดยเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไล่ถุงเท่าใด
เออ
โดยเอาบินไปเบิ่งก่อนเด้อ
เราต้องเป็นในนี่นี่เนาะ
ต้องเบิ่ง
ว่า
รายละเอียดกันเนาะ
ว่าสิไปหาน้องนุ่งแต่ว่าบ่ ตาเพิ่น อ่า ถามไทยอยู่ก็เลยแวะมาหาทางเอ้ยเวียงน้องเดือนเนาะอัน
แม่
โดย
นี้ใช่น้องเดือน
ไม้จักพันบาท
สามพัน
สามพันบ่
<coughs> ไม้สามพัน
เออ
โอ้
สามพันพี่น้องก็ธรรมดาอยู่เนาะ
ธรรมดาธรรมดา
เริ่มแล้วพี่น้องเพลงตะกี้ไม่ละพันในพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยเนาะสี่ลูกนี่เนาะ
สี่ลูกไม้ละพัน
แมนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันยังมันยังก็แพงไปเบิดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้
โดย
อันนี้เขาซื้ออีกบ่นี่ก็
แม่นเอามาพร้อมกับเครื่องนี้เลย
อืม
เออ
เพิ่นให้ครบชุดเด้เนาะบัดนี้
แม่นแม่นครบชุดทางทางใส่พร้อมเนาะ
ต้องครบชุดเด้
แต่ไม่ย่างเพิ่นก็ไล่เอาเบิดน่ะนะ
อืม
อันนี้คือเขายังไม่ทันได้จ่ายเพิ่นนี่เนาะ
บ่
เขาเอามาเขาต้องขายให้เบิดแม่นเบิด
โดยขายจนเบิดบ่เบิดก็ต้อง
เออ
เฮาเฮ็ดวิธีใดก็ได้บ่
เบิ่งดู
คำว่าได้ได้ทุนได้ทุนก็เอาทุนให้เพิ่น
ได้ส่ง แม่น
กำไรได้หน่อยก็
โดย
มันก็ <laughs> เออ
โดย นาที สามสิบแปด สามสิบแปด
เออ
แต่วันนี้จะเคาะมาแล้วเนาะบ่ฮู้ว่า จะอันอันรวมแหละ อันรวมอันไหนลูกศิล
กำลังเบิ่งใบบินอยู่เด้พี่น้อง
เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกเออเอาบินมานะ
อืม
โอ
โอ้
้
เจ็ดสิบหกเดือนน่ะบินน่ะติแต่ว่าคือตัวใหญ่นี่คือสิเอาใส่จักลูกนี่นะ
เลย เออเบิ่งเบิ่งลูกใหญ่ก่อนเท่าใด
เพิ่นเพิ่นก็เขียนบอกอยู่แล้วว่าเนาะ
อืม อืม
ลูกชิ้นลูกใหญ่ตัวน้อยด้วยจ้ะใช้ตัวน้อย
อืม
ตัวน้อย
โอ
โอ้เพิ่นเขียน้บอกคักก็ดีเด้พี่น้อง
แปด สแปด แสนสี่เนาะ
อืม
อืมถุงหนึ่งสแปดเนาะ
อืม ตัวหนึ่งจะแปดพัน
โดยบัดนี้ก็
ถุงหนึ่งสิบแปดพัน
เอาเขาเสียบแล้วก็ยังจะไล่ว่าได้เท่าใด
อ
เออ
ื
ได้ประมาณถุงหนึ่งก็
ม
ประมาณสิบพันหรือว่าห้าหกพันแล้วเนาะก็โฮม
เอ อ
กำไรเนาะ
ใช้กันโดย
แต่ว่าคือลูกใหญ่นี่เขาสิเอาใส่จักลูก
สามลูก
สามลูกสามลูกไม่ไม่เท่าไหร่
สามลูก
สิบพัน
ไม่ละสี่พันเนาะ
อื
โดย
ม
อืม หากแต่ได้เธอเบิดบ่เอ่ยเบิดบ่
โดยเบิดอยู่น้องบางบางบาง
อืม
เฮาขายดีก็เบิดบางบ่ดีก็บ่เบิดก็ไปนั่งขายตลาดต่อนะ แต่หากว่าเอื้อไปแต่ละเทื่อก็
เฮ็ดให้
เบิดอยู่ยังลำดอยแบบก็ เป็นกำไรของเฮาก็บ่เบิดก็กินนะนะน้องโดย
กินเนาะเออ เออ
อ่ะไม้สั้นเนาะ
อืมได้แล้วเอ่ยส่ำนี้ก็ได้
ได้แล้วสำนี้เนาะโอ้โหใหญ่แท้เฮ็ด
โดย
โคตรโพเนาะผู้เฮ็ดก็ได้เนาะ ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
ส่ำไข่หน่อยหนึ่งนะว่าได้ก็
แต่ว่ามันเป็นอันเดียวกันมันบ่รสชาติอันเดียวกัน
แม่นรสชาติอันเดียว
มันต่างจากมันต่างกันแต่ว่า
ต่างแต่ใหญ่น้อย
แต่ใหญ่ๆเนาะโดย
ใหญ่กับน้อยเนาะ
เออ เออพี่น้อง เอานั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องใครกลัว อ่าบ่มีอ่าแนวเฮ็ดเนาะ
แม่น
โดยเฮ็ด
อันนี้ก็บ่แม่นว่าเงินเจ้าของลงทุนซ้ำนะเนาะ
บ่
เพิ่นว่าไปดาวเอาบ่
พ่อพี่น้อง
ดาวเอา
ซ้ำดาว
โดยดาวเอาแล้วก็ไปขายแล้วก็เอาทุนส่งเพิ่นงบเพิ่นมาเท่าใด
ดาวเอาเพิ่นว่า
สร้างมัน อักสร้างลงมาแล้วก็ไปเข้าให้เพิ่น
อืม
โอ้เบิ่งดู
จะช่วยยาไปยาดอยไว้อ่ะ
โอ้
จัดดอยไปแม่ เอาวิอ่ะจูเยอะ
<laughs>
เพิ่นไปแล้ว
สิเข้าสองโมงเลยได้ซะเนาะ
เลยเพิ่นว่าให้ลงบาทเดียวเพิ่นว่า
เออ
เออ
และเอ้ยเป็นจังไดเนาะอ่าตั้งแต่พุ่นแหละตั้งแต่เอา หลังคาขึ้นเนาะบ่จิต
เลย
โครงโครงหลังคา
เองก็ยังบ่ได้มาเลยแหละอืมแต่ก็ถือว่าแล้วบ่เอ้ยมื้อนี้แล้วเบิดแล้วมื้อนี้เนาะ
โดยแล้วโครงหลังคาแล้วเนาะ
เออดีใจ
โดย
ดีใจได
ดีใจ
ดีใจอยู่วันนี้เนาะ
ดีใจเนาะ
โอ้เนาะ
บ่คิดบ่ฝันเลย
ใกล้แล้วจังไดก็อ่าใกล้สิมีเฮือนชาติดันเป็น
โดย อันนี้มีความหวัง
อืม
หลาย อ่ะจะเปิดเลยอันด้วย
มีความหวังเข้ามา
เมื่อบ่
ดาวรถมาปะให้พี่เหรอ
อย่าดอยใด เออเออเออป้าไปแต่งป้ากันป้า
แต่งบ่
แต่งผ้าเข้าบัด
โดย
ก็
แต่งนี่ก็ต่อ
มีหยัง ให้ช่างเพิ่นกินบัดนี้
อันนี้ป้า
ฮะ
ป้าป้าป้าเน้น
ปลา
อืมปลานิลเนาะ
อืม
โดย
อ่าให้ทางช่างกิน
โดย
ก็ถือว่ามื้อนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็
โดย
อ่าจัดแจง
จะเอาไปขาย
มื้ออื่นบ่
แม่น
เฮาเฮ็ดบัดนี้เฮาแช่น้ำก้อนบ่บัดนี้
แม่นใช้น้ำก้อนในตู้นั่นแหละเนาะ
อื ม
เออ
มื้ออื่นหรือว่าคันว่าบ่ค่ำก็ไปแต่ตอนแลงเพราะว่าเพิ่นงานแต่ตอนแลง
อืม
เราสิไปขายตอนแลงก็ได้คือกันเนาะเพราะว่าเพิ่นงานเพิ่นงานแล้วเด้
โดยเพิ่น โดยเพิ่นงานแต่ตอนแลง
โอ้
มื้ออื่นก็ขายได้คือกันอีก
บ่แล้วก็ขายโลดแหล้วมันจัง
โดย
มันจังอันน่ะเบิดเนาะ
โอ้
โดย
บางทีมันเบิดชุดนี้เราไปเอามาอีกเด้เสีย
โดยแม่น
<laughs> ที่ได้ขายดี
บ่แล้วก็มันมัน
โดยสาธุเด้อให้หมดมื้อแลงแล้วเอาต่อ
อืม เอาต่อ
อ่ามื้อแลงสิไปบ่มื้อแลง
ไป
เออ งานกลางคืนด้วยเนาะแม่นบ่
โดยแม่น
อืม
หมดคืนน้องเอ้ยตั้งใจหาเอามาแบบนี้แหละต้องตั้งใจขาย
เอื้อยเอามาส่ำเก่าบ่
โดย
เออแต่ละเทื่อนี่กำไรได้เท่าใดเอ่ย
อืม
อันประมาณ ได้อยู่สองสามแสนน้องเอ้ยแต่ละเทื่อก็
เออ
อืม
ลางเทื่อก็ได้สามลางเทื่อก็ได้สอง
อืมเอาแล้วซะเนาะส่ำนั้นก็ได้
โดย
แม่น
อ่าเฮ็ดจั่งใดซะ <laughs> เก็บเล็กเก็บน้อยไปนี่แหละเนาะ
โดย แม่น
ให้กลัวเรา
อืม
ต้องสู้เนาะเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม
ยังเป็นหนี้อยู่เนาะ <laughs> บ่ได้ว่าหลาย
อืม นี่ไฟฟ้านี่บ่
แม่น
เออ
หนี้
โอ้
เอามาเรียบร้อยแม่นบ่
ไฟฟ้าแล้วโดย
เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้
ไฟฟ้าก็
เอามาใส่เรียบร้อยนั่นแหละ
ใช้เรียบร้อยเนาะ
โดย
เออเบิดไปเก้าล้านเก้าล้านห้าบ่เจ้านะอืม
แม่นเก้าล้านห้าแสน
เก้าล้านห้าแสนเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่า
โดย
อืม
โอ้
จ่ายจ่ายไปแล้วห้าแสนยังอยู่ เก้าล้าน
ยังเก้าล้านบัดนี้เนาะอืมเก้าล้านนี่ก็
โดย
พุ่นใดเดือนใดบัดนี้เอ้ย
โดย
เดือนใดเพิ่นเอา
เดือน
เพิ่น
มาเฮาสิให้เพิ่น
สอง
เพิ่นพัดอยู่บ่
เพิ่นผัดเดือนสอง
เพิ่นพัดให้อยู่เนาะ
เดือนสองเดือนสองสากลเฮานี่แหละพี่น้องเดือนกุมภาเนาะ
โดย แม่น
อ่านั่นแหละพี่น้องก็มีแต่ว่า
โดย
อ่าพยายามหั้นแหล้วนี่แหล้วเนาะเอ้ยเนาะจังใดก็ได้
โดย แม่น อันนี้แหละ
ขายให้เบิดเด้อเนาะอ่าเพราะว่า
โดยงานของเอื้อย
กำไรอ่าก็อยู่ในอันน่ะ อ่าตัวเนี่ยเฮาอันน่ะขายให้เบิดนี่แหละคำขายบ่เบิดมันก็ได้แต่ทุนก็
แม่น โดย
คือเก่าเด้อเนาะ
ปันบ่ว่า อ่าปันบ่ว่า <laughs> เอาของเพิ่นมาขายให้ซื่อ
ขายให้เพิ่นซื่อๆบ่ แม่น
แม่น
เออ
ต้องขายให้มันเบิดแหล้ว
ต้องขายให้มันเบิด
โดย โดย
อืมเบิดแล้วก็ต้องอันน่ะเอา อ่า เงินเนาะพ่อพี่น้องไป
โดย
อ่าให้ทาง หนี้เจ้าหนี้เพิ่น
แม่น
อืมบ่ได้ก็ถ้าหากว่าเรามีเราก็ถกบัดเดียวได้ไปเลยแม่นบ่
ตอนนี้ ได้เนาะได้
เออ
ถอกบาทเดียวได้แต่แต่เพิ่นแบบว่าสัญญาแล้วเพิ่น สัญญาว่าเฮาดาวแล้วคือเพิ่นแบบบ่ได้ลดราคาเลยแหละโดย
อืม
อืม
ก็แบบว่าเฮาเฮาอีหยังมีเซ็นสัญญาบทบันทึกอะนะ
สี่เดือนเพิ่นจั่งเอาแม่นบ่
โดยแล้วก็ สมมุติว่าเฮาถอกบาทเดียวเลยก็เก้าล้านนะคะก็เอา
อืม
โดย
สี่เดือนเพิ่นจั่งเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นสี่เดือนเพิ่นจังเอาแต่สมมุติ
แต่ว่า แต่ว่าภายในอันน่ะ อ่าสี่เดือนน่ะนับเอาเดือนละอันน่ะห้าแสนโอ
ห้าแสนโดยเดือนละ
อ
้
ห้าแสน
ืม
โอ้
โดย
มันอันน่ะสี่เดือนก็
โดย
คูณเบิ่งเนาะอ่า
โดย
<laughs> ห้าห้าแสนคูณสี่พี่น้อง
โดย
อ่าตกอยู่ในประมาณเท่าใด โอ้แพงอยู่ได้ล่ะเอ้ย
โดยแพงอยู่
<laughs> พยายามเด้อซะเด้อเนาะอืมซั่นมันหาบ่ท่วงบ่ทันเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ
โดยพยายามโดย แม่นยานบ่ถ่วงบ่ทันเนาะคือแบบ
เออ
บ่แม่นว่าอันว่า เอฟ ซี เนาะคือ เอฟ ซี ทุกคนคือแบบบ่เข้าใจเอื้อยถ้าบ่มีไฟก็มัน
อื ม
เดินเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานบ่ได้เนาะ
มันสิช้าอีกเนาะ
ก็
แม่นสิจะ
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
อัน เอฟ ซี ว่าว่าอืมคือหานี่มาบ่มีเนาะขอกราบขอโทษขออ
<laughs>
<chuckles>
ภัยหลายๆที่ เอฟ ซี เตือนแล้วก็
แม่น
เออ
บอกเอื้อยเนาะว่าบ่ให้มีหนี้มีสินถ้าบ่มีหนี้เอื้อยก็บ่มีไฟแล้วก็มันแบบว่าสัญญากัน
ก็
บ่บ่มีผลกระทบต่อเอื้อยว่าเพิ่นสิหยุดหั้นหยุดนี่หั้นนะเพิ่นว่าว่าถ้าบ่มีจ่ายและคือว่าเอาปลดไผคืน้
อืม อืม โอ
โดยบ่มีผลกระทบต่อเอื้อยเนาะเอื้อยจังว่าเอานี่มาถ้าแบบเฮา
อืม
เออ
จ่ายไปแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งเงินคืนมีแต่เพิ่นปลดไฟแต่เงินเอื้อยเพิ่นเอาไปเนาะสมมุติ
อืม
อืม
ตัวเอื้อยจ่ายเพิ่นเอาไปเพิ่นบ่ส่งเอื้อย
ตัวเราใช้ไปหั้นแหละเนาะอืม
แม่น โดย
เอานั่นแหละพี่น้องคือสิแนวนั้นแหละเนาะอ่าบ่ได้ก็เรื่องฟืนเรื่องไฟก็มันก็เป็นเรื่องจำเป็นในการเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่แหละพี่น้อง
โดย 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 แม่นจำเป็นแฮงแบบว่าเฮาไปขอนำเพิ่นเพิ่นก็ว่าไฟบ่แฮงก็แบบเฮาก็เข้าใจเนาะว่าเพิ่นคือว่าบ่อยากให้เฮาเนาะน้องเฮาก็เว้าตามตรงว่าเพิ่นว่าไฟบ่แฮงอยู่ไสมันก็ใช้ได้ไฟแต่ก็บ่แม่นเอื้อน้องเฮาเนาะคน
อืม อืม อืม
คนบ้านเดียวอยู่แต่เฮาก็
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่เว้าว่าบ่ได้แล้วก็คือบ่ได้ <laughs> โดยบ่เป็นหยัง
เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เราก็เอามาเรียบร้อยแล้ว
สู้เอง โดย
อ่ามีแต่ว่าตอนนี้ก็
สู้ <laughs> โดย
เอ่อสู้หั้นแหละอ่าดิ้นรนต้องเอาอันนี้มาเรื่อยๆเนาะ
ดิ้นรน โดย
แต่ว่าเว้าบ่ได้เด้บางเทื่อบางทีถ้าหากว่าบ่มีงานก็บ่ได้เอามาแม่นบ่
แม่นบ่มีงานก็บ่ได้เอามาน้อง
บ่แม่นว่าสิได้ไปขายคุมื้อเด้เนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
ไปขายบ่มือแบบว่าบ่ได้เนาะเพราะว่าเราบ่มีอันเครื่องไฟฟ้าบ่มีตู้เย็นตู้เย็นแล้วก็
เออ
เราต้องไปแต่ละงานบุญแล้วก็ไป
สมมุติว่ามัน
มีงานจังเอามา
บ่อนงานบุญไกลก็บ่ได้ไปอีกเนาะ
โดยบ่ได้ไปอันนี้ก็
อันนี้มันอยู่ใกล้บ้านบ่
จะ
อยู่ไส
โดยอันนี้ข้ามไปอีกบ้านหนึ่งไกลติดกับบ้านโพนงาม
อื ม
เอออ่าก็เนาะเฮ็ดไปนี่แหละ
อันนี้ ซาเล้งก็เอาไปบ่ได้อันนี้ก็จ้างรถนะ
ต้องได้จ้างอีก
เฮ็บพุ่นบ่จิตบ่หยังเด้บัดนี้
โดย โอ้เป็นบักไหม
บ่จ้าบ่นะบักไม้บ่โอ้ย
ได้ยินแต่เสียง <laughs> บนลงบ่จิเด่นหยัง
เฮ็ดเป็นตาย้านบ่จ้าเนาะ
เนาะเฮ็ดแต่ตื่นนะว่าได้ก็ได้
เออนั่นแหละ
ตกใจหมดเลยเนาะเรียกว่าเกิดเหตุการณ์อีหยัง
อืม อืม
อันอันนี้ก็โอ้ยแนวอยากได้หันหลายอยู่เพิ่นก็สร้างเพิ่นเว้าให้ว่าเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดมีไฟแล้วมีเจ้าคือบ่ใช้ได้บ่ซื้อได้ใช้เพิ่นก็บ่เข้าใจเอื้อยเนาะ
เออ อืมอ๋อ
อืม
มันบ่มี
พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่า
เพิ่นว่าเจ้าสิมาเรือนเจ้าเฮ็ดแนวใดเพิ่นว่าก็อย่า
โดยโดยก็เข้าใจ
ขอให้สู้ไป
อ่าเหตุผลของเพิ่นคือแบบว่า
โดย
อ่าอยากเฮ็ดอ่าเอามาใช้อยู่ในเรือนชานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่อะไรสิสุดมุสุดที่เจอ
จั่ง
อืม
เฮ้ละบาท
สะดวกเนาะ
ก็สะดวกในเรือนในชานมีแต่ว่าน้องเดือนก็พยายามเด้อน้องเดือนเด้อ
อะไรเอาให้ให้ อะไรอะไร โด
อ่าเฮ็ดจั่งใดซะเนาะอ่าเริ่มขายตั้งแต่มื้อแลงนู่นแหละเนาะพ่อพี่น้องมื้ออื่น
ย โดย
แม่น
อ่าก็พยายามขายให้เบิด
เอาเลย
โดย
อ่ากับหยังเด้จะลุยจะลุยแม่นบ่
แซ่บๆแซ่บๆ
จะโดยแม่น
จะโดย
จะลุย อ่าเบิ่งดูหาว่าคำกองบ่จิตมา
อืมเบิ่งเดี๋ยวไป
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งเพิ่น
ไปเบิ่งก่อน
อ่าเบิ่งก่อนเอ้าจังได๋ก็สู้ๆน้องเดือน
กินนะ โดย
อ่ายังสิได้อันน่ะ
โดย
ดิ้นรนอีกหลายอยู่เนาะอ่าเป็นหนี้เป็นสินตั้งว่าเก้าล้านพี่น้องเอ้ย
ดิ้นรนโดยเพราะว่า แม่น
อืม
อ๋อ โอ้โอ้
อืมอืม
สินแบเพิ่นอบืแบเพิ่น
อ ม โอเบ้เพิ่น
แม่น
คุณพี่น้องเด้อนี่เด้
ของอาหารเพิ่นเอง
<laughs>
ก็เราทางอะไรเล่นรถ
เอา อ่าดีใจนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เลย
ก็คือสีนั่นนี่เด้เนาะอ่าเป็นจังไดเนาะของกินยังเด้มานี่
มามามาพันพันพันขอบคุณ
โอ้ย มันยังอันนี้เหรอ
เนาะ
เป็นแต่แซ่บแท้อันนี้เนาะปาตัว
ปลาเจ้าใหญ่นี่ครับบ่เคยกินจังเทื่อนี่
อันนี้นะ <laughs> คือไงเฮ็ดดิ
ปลาเค็งกินกินปลาเค็งไง
เออ ปลาเค็งไงใช่เนาะนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออเนาะหาก็ได้ยินเดี๋ยวนี้นะปลาเข่งใหญ่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เอา
มามาเอาแล้วกัน
เอาเลยเลยเลยเนาะอ่าเส้นเชฟเส้นเชฟ ปลาเก่งอะบ้างบ่เอ
แม่น
อ เป็นแต่เชฟอยู่ดอกเดี๋ยวไม่เลยเด้อนี่เนาะ
โอ้ของสดๆเลยแหละนี่ฮะ
เออ
สดสดร้อนๆ
สดสดสดฮ้อนๆเลยนี่พุ่นน้องเดือนมายังอะนะ บ่โอบเบ้บัดนี้
ผ่านบ้าน
ปลาผ่านบ้านบ่
แมน
ปลา
บ่แม่นพรานป่าเด้
เออเอาเอาเอาจะเนาะอาจำไรก็อ่าเส้นแซบเด้อเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้อง อ่าคือสีนั่นนั่นแหละเนาะอ่าเพราะว่า ทางอ่าบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้กับ อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ กลับแล้วบ่บ่เสียง อ่าเพิ่นก็จมอุกอังอยู่เนาะพ่อพี่น้องตั้งว่าหกล้านเพิ่นว่าเนาะเป็นหนี้เป็นสินอีกแล้วบ่ซั่น โอ้ยเนาะ จังไดก็คือว่าพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ เมื่อแล้วบ่ เมื่อแล้วบ่ โอเคโอเคโอเค อ่าเดินทางปลอดภัย โอเคโอเค อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าอะไรเนาะอ่าจังใดก็เบิดคู่ทุกคนนั่นแหละใกล้สิฮอดปีใหม่มาแล้วอ่าเดินทางไปทางใดมาทางใดก็รักษาสุขภาพแล้วก็ค่อยไปค่อยมาอ่าเดินทางปลอดภัยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเบิดทุกคู่สู่คนเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเด้อเนาะอ่าขอให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮง อ่าเดี๋ยวพ่อบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องคือสิได้ขอตัวจบคลิป ก็จังใดก็อ่ากราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ อันนี้ก็โอ้ยเฮือนซานเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเป็นตาสะออน อ่าดีใจนำ <laughs> อ่าดีใจนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย พุ่น อ้าปากปุงกุปุงอยู่เนาะพุ่น พุ่นพี่น้องเอ้ย พุ่น ปะโต โอเคโอเค อ้าวน้องพ่อพี่น้อง อ่าไปซะเนาะคือสีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้ก็สิได้กินข้าวได้บ่ายสองโมงแล้วพี่น้องบ่จิตยังบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะ เพราะว่า ข้าวเลยพี่น้องบ่จิตเองช่วงนี้น่ะเฮ็ดข้างหมักแตงเนาะอ่าเล่นไปเล่นมาตั้งแต่เช้าๆเนาะพ่อพี่น้อง อ่าบ่ได้กินข้าวเช้าจนฮอดสองโมงบ่จิตเองก็ได้ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็ อ่าเป็นกำลังใจให้บ่จิตในเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงอ่าขอ อ่าเป็นกำลังใจให้บ่จิตในเด้อน้องพ่อพี่น้องโอเคขอให้ทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเป็นกำลังใจให้ในเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง